เจ็ดกรกฎาคม
พังผืดไงพังผืดที่เข่านี่นะเริ่มต้นนะ เข่าตรงอย่างนี้ แล้วก็ให้มือจับอย่างนี้ ตรงนี้มันชอบมีเวลามันพังผืดต้องคลายตรงนี้ก่อน ให้แฟนทำอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย ถ่ายจากฝั่งนี้ไปนู่นถ่ายอย่างนี้จะได้ไม่งงถ่ายจากการที่เรายืนกดๆอย่างเงี้ยเราจะไม่งงอย่างนี้นะ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นก้อนเราก็กดตรงนี้ เจ็บไหม อันนี้กดจนนิ่มแล้ว
ไม่คลิป
เนี่ยแค่เนี้ยประมาณ3นิ้วมือเนี่ย ห่างจากเข่าประมาณ4นิ้วมือเราก็ขึ้นมาประมาณ3นิ้วมือเห็นไหม4นิ้วนี่3นิ้วประมาณเนี้ย จับล็อกมาเลยแล้วก็เขย่าขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหม ไม่ยากเลยเนี่ย
เดี๋ยวเฮียดูคลิป
ไปดูคลิปเลยเนี่ยคลิปแก้
ครับ
อะไรนะแก้
อืม
เข่าโก่งเนี่ย เหยียดเข่าไม่สุดลงน้ำหนักขาไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วเราก็มาขึ้นมานี่ ขาลองอย่างนี้
อืม
นี่สอยอย่างนี้ เนี่ยมันติดเลยเนี่ย
อืม
ทำได้เลยนะไอเนี่ยไม่อันตราย แต่ที่ท่านอนคว่ำอ่ะ อย่าไปทำ ท่านอนคว่ำงอขานะอย่าทำเพราะว่า ท่านั้นอันตราย สำหรับคนไม่เก่งทำเข้าไปแล้วโอ้โห
ขอเปลี่ยนกันนะ
แล้วก็เดี๋ยวกดตรงนี้ คลึงตรงนี้ทีหนึ่ง
ไม่จะเป็นแต่ตอนนี้
พังผืดที่เข่านี่เป็นกันเยอะนะจะว่าไงอันนี้ไม่ใช่เข่าเสื่อม
อืม
ใช่ไหมหมอว่าเป็นเข่าเสื่อมไม่ได้ป่ะอ๋อ โรงพยาบาลว่าเข่าเสื่อม
ครับ
ยังไม่เสื่อมหรอกยังดีอยู่ แค่หัวเข่ามันแน่นจากพังผืดมันแข็งตัวเฉยๆ
ยาเมื่อกี้ก็ไม่หายไม่กินเลยครับ
เอายาไม่อยู่อ่ะยากินไม่อยู่อ่ะ
อืม
เพราะมาตรการไม่ใช้หมด
เนี่ยมันคลายนะ ทำบ่อยๆมันจะพลิ้ว
อืม
ผมไม่ต้องนวดเลยนะบ้านนะทำกายภาพอย่างเดียว บ้านเราที่ไหนที่บางแค
อืม
อืม
นักกายภาพเยอะเนี่ยบาง
อืม
พี่สายอยู่
รอ อ่ะป้ารู้จักเลยเหรอ
เจ็บไหม
เจ็บอยู่ครับ
เจ็บนิดหน่อย แล้วเราก็มาอย่างนี้ ดันขึ้น เจ็บไหม มันไอ้พังผืดมันแข็งอะเวลาดันเสียดสีขึ้นไปมันไปทำให้พังผืดมันนิ่มมันจะเสียวแป๊บแป๊บใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ดันลงมาอย่างนี้ ดันลงมาบ้าง เพราะตัวนี้มันแข็งต้องดันลงมาอย่างเงี้ยดันลงมาอย่างเงี้ย
ก็
เหมือนเราดึงมาอย่างนี้นะ ดึงเงี้ยอย่างเงี้ย ไม่ยากอะ ทำได้เดี๋ยวลงให้เดี๋ยว ลงให้ไปทำบ่อยๆ
ไปเก่งกล้ามเนื้ออยู่
ครับ ลงวันนี้อาจารย์ลงวันนี้นะ
ก็
ด้านหลังก็เจ๊
เดี๋ยวก็ลงอะลงวันนี้ก็ลง พังผืดที่หัวเข่า อะไรเงี้ย
อืม
หัวข้อมันนะ
เสียแป๊บเลยเนี่ย
เสียวไหม
อืม อืม
อืม อืม
แต่ถ้าโดนเส้นเจ็บบางที
อืมอืมอย่าลืมนะแค่นี้